หากคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยว สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ขอแนะนำโครงการที่นี่เลยค่ะ กับโครงการปาล์มสปริงไลฟ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เข้ามาภายในบ้านนะคะ ก็จะเจอพื้นที่โล่งกว้างเหมาะสำหรับห้องรับแขกและจัดวางเป็นห้องอาหารนะคะ ด้านข้างมีประตูสไลด์บานใหญ่ที่ลูกค้าเปิดไปชมสวนและบรรยากาศด้านนอกได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งทางโครงการปลูกหญ้าและจัดสวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ และถัดเข้ามานะคะจะมีพื้นที่ห้องนอนชั้นล่างค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหากลูกค้าไม่จัดทำเป็นห้องนอนก็สามารถมา built-in ตกแต่งเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ และโซนนี้นะคะห้องครัวของโครงการก็กว้างมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าจะทำครัวหนักครัวเบาได้สบายเลย และพื้นที่ด้านข้างยังมีพื้นที่ซักล้างที่ออกไปทำด้านนอกได้อีกด้วย ถัดเข้ามานะคะยังมีห้องน้ำและห้องเก็บของให้อีกด้วยในชั้นล่างนะคะ เดินขึ้นไปชมชั้นสองกันบ้างดีกว่าค่ะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ จะมีถึง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพักผ่อนให้อีกด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม ซึ่งมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ที่สามารถใช้ร่วมกันได้เลย และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ ยังมีโซนของห้องพักผ่อนตรงนี้เลยค่ะ ที่สามารถวางโซฟานั่งดูทีวี หรือจะทำกิจกรรมภายในครอบครัวก็ได้อีกด้วยนะคะ และถัดเข้ามาจะมีห้องนอน master ค่ะ เป็นห้องนอนกว้างโล่งสบายเลยค่ะ ที่สามารถวางเตียง king size ได้ถึง หก ฟุต และยังมีพื้นที่เหลือๆที่สามารถมากั้นเป็น walk-in closet ได้อีกด้วยนะคะและในส่วนของห้องน้ำค่ะ ยังมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ที่สะดวกสามารถเข้าออกได้ภายในห้องนอนใหญ่ได้เลยค่ะ และยังมีอ่างอาบน้ำสุขภัณฑ์ติดตั้งให้เรียบร้อยอีกด้วยค่ะ และถัดมานะคะยังมีระเบียงพื้นที่ต่อจากห้องนอนใหญ่ที่ออกมาสูดบรรยากาศได้อีกด้วยนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ เพราะทางโครงการจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่ตามนี้เลยค่ะ